สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ Joy Channel มากินข้าวกับ อันพริกหมู โคราชจ้ะน้ำพริกโคราชจ้ะน้ำพริกอันหมูจ้ะ แล้วก็ ปลาทอดจ้ะ แล้วก็ผักจ้ะผักต้มจ้ะ มากินนำกันนะ Joy Channel เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเด้อนี่ อนุญาตขออนุญาตเด้อจ้ะ Joy Channel เพิ่งไปงานไทยมาจ้ะ มันมีงานคนไทยเออ งานเขาจัดงานประจำปีเนาะทุกปีจ้ะ จะมีผักไทยมาขายเต็มเลยจ้ะพี่น้อง มาจากเมืองไทยพวกปลาลงปรุงปลาร้ามีหมดจ้ะพี่น้อง แต่พริกหมูโคราชจ้ะ ถ้าอันถ้าคุณดูไม่นั่นก็จะว่าพริกอ่องนะจ้ะพี่น้อง แต่ Joy Channel จะมากินด้วยจ้ะพี่น้อง เหมือนพริกอ่องทางเหนือนะจ๊ะพี่น้อง พริกหมูผัดโคราชจ้ะ นี่บวบจ้ะ บวบต้ม พี่น้องดูปลาทอด ปลากันนี่จ้ะพี่น้อง ใส่เกลือ ฉันกินแต่ต้องดูดีๆ อืมอร่อย ปลาทอดอร่อยจ้ะ มันไม่ฝรั่ง ขออนุญาตเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือผักบุ้งต้มจ้ะ ผักบุ้งต้มพี่น้อง ปลาแบบนี้ไม่ไม่มีก้างจ้ะ แต่ว่าฉันก็กลัว มันจะก้างใหญ่ ปลาที่นี่เลยจ้ะพี่น้อง น้ำพริกผัดหมูโคราช ทางโคราชเขาจะชอบผัดหมูสับนะจ๊ะ ใส่พริกป่นใส่มะเขือเทศใส่ นู่นใส่นี่ อืม มะเขือ อืม ปลาเลย มะเขือจ้ะ ไปงานไทยของก็ขายเต็มจ้ะพี่น้องเลย ของกินเยอะเลย ได้มะเขือนี่มากิโลหนึ่ง แล้วก็พริกปลาช่อนแมงดา ครึ่งกิโล โหระพาบ้านเราจ้ะ พอไปไม่ทันเขา ที่เหลือๆก็มีแต่ของไม่ดีแล้ว แบบเขาเรียกเมื่อแล้วแต่พี่น้องก็เลยไม่เอางานไทยอยู่จะมีปีละครั้งแต่พี่น้อง เขาจะมาขายพวกน้ำปลาร้าขวดของพวก ตาลาเนาะ สามกับยี่สิบฟัง สิบเป็นสิบฟังกับสามร้อยยี่สิบฟังก็วันหกเจ็ดร้อยกว่าบาทสามขวด มันก็โอเคโอเคอยู่สำหรับคนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อร่อย ฉันจะใส่น้ำมะขามเปียกแล้วจ้ะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่อืม หอม ต้นหอม ซอย ถ้าคนดูนั่นเขาก็จะว่าพริกอ่องเลยจ้ะพี่พี่น้อง มันฝรั่งซื้อมาต้มจิ้ม อันเชียวเลย ตักน้อยๆจิ๊บหนึ่ง ฮัลโหลคิดโม จ๋า เดี๋ยวกินข้าวร่องเนี่ย มาติดไม้แชท นั่นไหนแว็ก แว็กมาใหม่เอซินแว็ก นี่ ใช่สิ คอมอโพเลนคิดโมปีเตอร์ไหน เวก ไหนไง ไปหาป้าป้าเร็วๆคอม
Geht doch nicht.
มานั่งเผาแม่กิน ไหนไม่ใช่ ได้กินปลาพี่น้อง ไหน ไหนคอมเด็ด คอมเด็ด แวก จะมากินแค่แม่ได้พี่น้องเลย ลูกมากวนแล้วฉัน แวก ไหนคิดโมใจสิคอม นี่ มาสองคนเลยทีนี้ สองตัวเลยทีนี้ มาพ่อมาเอาไปแล้ว ตังเกอ ป้าป้ามาเอาไปแล้วไปกินปลาพี่น้อง ผักบุ้งปลูกเองก็อร่อยอร่อยพี่น้องเลยสิ ต้มเปื่อยเลยฉันต้มไว้แล้วฉันก็ไปงานไทย ไปกลับมาก็จะมากินจ้ะ อร่อยพริกพริกหมูโคราชเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวจะเดี๋ยว Joy Channel จะทำคลิปไทยให้ดูเด้อจ้ะ ปลาอร่อย อืมลองอยากกินปลาได้พี่น้องเลย แมวฉัน ฉันชอบชอบหน่อไม้ฝรั่ง อืมกินไม่หมดพี่น้องเลย เข้าแล้วนิดนึงจ้ะเข้าสองทัพพี Joy Channel ก็อิ่มแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Joy Channel เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอืม ตอนนี้ก็กุ๊กกึกกักกักทำคลิปได้ประมาณสองเดือนนะจ้ะ พูดจะไม่ถนัดเลยจ้ะพี่น้อง ฝากกดฝากกดติดตามได้เด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง